สวัสดีครับแฟนๆตลอดเที่ยวทั่วไทยแล้วก็แฟนเพจตลอดชมโบราณนะครับ วันนี้ก็ คงจะแปลกใจนะครับ คอกนี้ นะครับเจ้าของคอก เห็นหน้าแล้วครั้งหนึ่ง เสี่ยเบิร์ดกระชายนะครับ นะครับวันนี้ก็พาทุกท่านมาชม อ่าแม่เหล่าโบราณของเสี่ยเบิร์ดกระชายอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่ต้องมาชมเห็นบอกว่ามีแม่เหล่าโบราณ เข้ามาเพิ่มหลายตัวด้วยกัน เข้ามาเพิ่มกี่ตัวเบิร์ด
ยี่สิบกว่าตัวครับ
ยี่สิบกว่าตัว
ครับ
ด้วยอ่ะ
คราวที่แล้วเราก็ดูประมาณสิบกว่าแม่เนาะ
ครับ
ซึ่งซึ่งถือว่าเสี่ยเบิร์ดมีของดีที่กักไว้ไม่ให้ไม่รู้เยอะแหละตั้งหลายตัวพูดง่าย
เดี๋ยวพวกขอ
เดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวจะให้ เสี่ยเบิร์ดนะลอง พาชมที่ว่าแม่เราที่ พอจะเปิดเผยได้พูดง่ายเนาะพาชมนี้ว่าพอจะเปิดเผยได้ ให้ท่านผู้ชมเห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ที่มานั่งพูดคุยวันนี้ก็ก็จะมีเสี่ยเบิร์ดแล้วก็หลานชายหลานชายชื่ออะไรครับ
ชื่อจอมครับสวัสดีครับ
อ่าที่ช็อปก็อีกท่านหนึ่งก็คาโป้นะครับซึ่งก็เป็นเพื่อนของทางเสี่ยเบิร์ดนี่แหละแล้วก็เป็นคนแจ้งข่าวว่าทางเสี่ยเบิร์ด มีแม่เหล่าโบราณมาเพิ่มหลายแม่นะอย่างที่บอกเมื่อกี้ยี่สิบกว่าแม่ ก็ทางผมก็เออสนใจก็ อยากเข้ามาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็ขอขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับครับ ครับ อ่าอย่างที่บอกเมื่อกี้แม่เหล่าโบราณเพิ่มมายี่สิบกว่าแม่นี่ หลังจากที่เทปนั้นคลิปนั้นออกไปนานยังถึงได้ซื้อเพิ่มเข้ามา
ปีนึงนะ
ไม่ถึงครับประมาณสักสองเดือนสามเดือน
อ๋อ คิดยังไง เบิร์ด
คิดยังไงที่ว่าจะซื้อมา
เออที่ว่ามาเพิ่มเนี่ย
ก็ เราอยากได้แบบเราดีๆมาพัฒนาสายเลือด
อืมแล้วที่ที่มีอยู่คราวที่แล้วประมาณเจ็ดสิบกว่าแม่เนาะเมื่อก่อนคราวที่แล้วประมาณเจ็ดสิบแม่ คราวที่แล้วก็รู้สึกมีแม่เหล่าดีๆหลายแม่เหมือนกันนะ
ครับ
อืมยังไม่พอ
เราก็เราก็เน้นมาคุณภาพ
อืมเจ็ดสิบแม่ คราวที่แล้วที่เราถ่ายตอนนี้ยังอยู่ครบไหมที่ที่สิบกว่าตัวที่เรา
อยู่ครบครับ
อยู่ครบนะ
ครับ
แล้วมีมีส่วนที่พอเปิดเผยได้ไหมเจ็ดสิบตัวชุดที่แล้วที่ว่ามีแม่เหล่าดีๆที่ว่า เอ่อพอจะบอกผู้ชมได้วันนี้มีไหมมีเพิ่มไหม เจ็ดสิบแม่คราวที่แล้วนะมีไหม
มันก็มีเหล้าจุวิเศษมาเพิ่มมาครับ
อืม
แล้วเรา ไอ้
ครับ
ครับ
เรานี่เราลิงรวบ
อืม
เราละรวบ
เราจะรวบใช่ไหม
ใช่
อืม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  ยี่
แล้วเราครู
เดี๋ยว
ครูยูน
บุยูนใช่ไหมอืมในเจ็ดสิบแม่ที่เราไม่ยังไม่ได้พูดถึงกันนะ
ครับ
อืมยี่สิบแม่นี่ทยอยซื้อมาอ่ะชุดใหม่นะที่ทยอยซื้อมาหรือซื้อยังไงทยอย
ทยอยครับ
ทยอยซื้อเนาะ
ครับ
ราคาสูงสุดเท่าไหร่เอาขอถามราคาเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วน่าว่าเป็นแม่เหล่าที่พูดง่ายไม่ลูกมีผลงานนะเนาะพูดง่าย
ลูกเข้มอยู่เนี่ย
ครับ
อืม
แต่ก็ตีทั่วมาสามสิบตัว
สามสิบตัว
ครับ
อืมอืม
มีแม่แก่มั้งแล้วแม่ กลางๆมั้ง
อื
อายุกลางๆครับ
ม อืมที่
แล้วก็มีว่าแบบลูกสองสามตัวแล้ว
โอ้
มันมีผลงานแล้ว
ลูกมีผลงานแล้วอืม
ใช่
พูดง่ายไอ้ยี่สิบกว่าแม่คือเราคัดมาจากข้อของเมื่อกี้เห็นเห็นทางเบิร์ตบอกว่าแปะแปะก็คือ
ประชาครับ
แปะชาเนาะแปะชาซึ่งอยู่อยู่การเนาะ
ครับ
อยู่การอยู่การอยู่อะไรนะ บ้านอะไรนะผมก็ลืมละ
ทำม่วง
วันใหม่
เออท่าม่วงท่าม่วง
วันใหม่
เออท่าใหม่เออมันใหม่ท่าม่วงเนาะ
ครับผม
ครับ
ถึงมันใหม่ท่าม่วง อืมแปลมาจากคอกแปะชาทั้งหมดเลย
ครับ
สามสิบกว่าแม่โอ้
หัวแปดเช้าเจเบิร์ดขอได้หมด
ไป ทางเบิร์ดไป ยี่สิบตัวเนี่ยไปดูก่อนไหมหรือหรือทางแปะชาคัดมาให้
ไปดูครับไปคัดมา
ไปดูเอง
ครับ
ไปดูว่า เน้นเน้นเหล่าหรือว่าเน้นดูแล้วสวยหรือยังไง
ก็เอาสวยด้วยแล้วก็ดูเหล้าด้วย
อืมสองสองอย่างเลย
เราที่เราไม่มีใช่
อืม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 
เราก็สะสมเรา
อืมอืม คงรวมทั้งหมดณปัจจุบันนี่ก็ประมาณเท่าไหร่
สองสามข้อก็ประมาณร้อยฟ้าครับ
ถูกต้อง สามข้อประมาณร้อยกว่า
ครับ
อืมก็มีคอกนี้หนึ่ง
ครับแล้วก็
คอกข้อที่สอง
หลังบ้าน
หลังบ้านอีกประมาณกี่ตัว
กระชาย ห้าหกตัวครับ
ห้าหกตัวอะไรนี้
แล้ว ค้างคอกงัว
ด้านด้านโน้นอีกใช่ไหม
ครับ
ประมาณว่าอันนี้ของจ๊อบใช่ไหม
ครับผม
อ๋อประมาณกี่ตัวจ๊อบ
<coughs> อยู่อีกที่
อยู่อีกที่หนึ่ง
อีกที่หนึ่งใช่ไหม
ครับผม
ประมาณกี่ตัวครับ
ประมาณห้าสิบหกตัวครับ
อืมมันห้าสิบหกตัว
ครับผม
อืมอืมอืมโอ้ก็
เป็นแยกกันเงี้ยไป
ก็แยกไป
แยกจากฝูงนี้ไปเลย
อ๋อ ทางทางทางจ๊อบนี่ ซื้อหรือว่าทางทางเบิร์ดให้หลาน
แบ่งให้ไปครับ
แบ่งให้ไปเลยเพื่อไงแบ่งไปเลี้ยงไปเลี้ยงอ่ะอ๋อ
ครับผม
แบ่งแค่ไปนานเนี่ย
ประมาณสามปีได้มั้งครับ
โอ้กันโอ้นานเลยเหมือนกันเนาะ
ครับ
ครับ
โอ้ โอ้ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันเนาะโอ้ได้เยอะได้เยอะอยู่เป็นไงลูกลูกมีผลงานไหมตอนนี้
ก็เริ่มมีออกลานจริงมั่งลานซ้อมมั่งครับตอนนี้
ลูกอายุมากสุดเท่าไหร่ที่ออกออกออกลาน
ประมาณสามปี
สามปีนะ
ตอนนี้ครับ
สามปีเนาะ อืมสามปีเป็นไงดีไหม
ก็พอได้ครับตอนก็พอออกลานจริงได้ครับพอได้สู้ครับ
ออกลานจริงได้นะ ส่วนส่วนใหญ่เป็นบาทไหน
ก็มีบานอกบารองก็มีนะ
อืมมีมีหมดแต่ว่าเนี่ย
ครับมีหมด
อืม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  เห็นนะครับอ่าเดี๋ยวมาคุยกับทางเบิร์ดยี่สิบกว่าตัว ยี่สิบตัวนี่ อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็เป็นแม่เป็นแม่ที่ให้ลูกมาแล้วสองตัวสามตัวอะไรพวกนั้น
ใช่
ลูกมีผลงาน
ฮะ
อืมอืมมีมีแม่สาวไหมยี่สิบกว่าตัวเนี่ยที่ว่ายังไม่มี
มีครับมีซื้อซื้อมาชุดแรกห้าหกตัวงัวสาว
มีเหมือนกัน เป็นวัวสาว
ใช่
ตอนตอนนี้คลอดยังมีลูกมีอะไร
ยังเลยครับ
ยังใช่ไหม
ท้องอยู่
ท้องอยู่
ครับ
อืมอืมอืม
แต่แปลว่าพี่พี่วิ่งดีเล่าวิ่งดีทั้งนั้นเลยเที่มา
อืม เออ อืมอืมอืม สามสิบไอ้ยี่สิบแม่นี่มี มีแม่ที่ว่ามีลูกติดมาไหมที่ว่าอยู่ในท้องอะมีไหม
มีครับ
มีเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
เออ พ่อพันธุ์ของแปชานี่ตอนนี้ใช้พ่อพันธุ์อะไร
ไอเดียวครับ
ไอเดียวใช่ไหม
ครับ
อ๋อหมายว่าลูกไอเดียวหมดเลยที่ติดมาเนี่ย
ใช่มันก็มีลูกไอ้ยอดที่ว่าอยู่สูงล้าน
อืม อืมของ ตอนนั้นที่เรามาตอนนั้นไอ้พ่อพันธุ์ตอนนั้น ตอนนี้อยู่กับกับกระจอบใช่ไหมตอนนั้นพ่อพันธุ์ตอนที่เราข่าวที่แล้ว
ไม่ใช่อยู่กับผมนะ
ยังยังอยู่ใช่ไหม
ครับ
ยังอยู่นี่ครับ
ยังอยู่เนาะ
เปลี่ยนชื่อแล้วนี่
ที่บอกว่าเปลี่ยนชื่ออ๋อที่บอกว่าเปลี่ยนชื่อใช่ไหมอ๋อตอนแรกชื่ออะไรนะที่บอกข่าวที่แล้ว <laughs> นิโก้ตอนนี้เปลี่ยนไป
วีโก้ครับ ไปดูแสนเชิง
ไปดูเชื่อ <laughs> เปลี่ยนนานเนี่ยเบิร์ด
เมื่อวาน
เป็นเร็วดีอ่ะ
เปลี่ยนเลยนะโอ้ เออ ดูแสนเชิงโอ้ ปีโก้
ให้ลูกเก่งครับ
ให้ลูกเก่งใช่ไหม
หลานออกเก่งมันน้องไอเดียวครับลูกไอเก้น
อืม เนาะ อ๋อลูกอีเก้นใช่ไหม
ใช่
ตัวเก่ง
ใช่ครับ
อืมโอ้เนาะ พูดง่ายอย่างอย่างที่
ผมก็จองไว้ตัวนึงครับตัวหัว
เขาเอาไปซ้อมไล่ตัวไงก็ใช้ได้นะ
ดีเลยใช่ไหม
ใช่
อืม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 
เพราะงวนมันเพิ่งได้เอาไปซ้อมเมื่อ เร็วๆเนี่ยแหละ
เพิ่งได้ซ้อมเพิ่งเพิ่ง
ใช่
เขาเพิ่งให้ซ้อมออกเพิ่งง่ายเนาะ
ชุดแรกก็มีอยู่สองสามตัว
อืม
อยู่คอกซามูไรเรื่องอะไรเนี่ย
อืมคราวที่แล้วที่ว่าลูกที่ออกไปที่เรามาถ่ายคราวที่แล้ว ลูกออกไป
ตอนนั้นยังไม่มีผลงานเพราะเพิ่งจะทับไป
เพิ่งจะทับเนาะ
ใช่
อืม พี่โก้เพิ่งแล้วตอนนี้มีพ่อพันธุ์ก็มีประดูแสนเชิง มีโก้เพิ่งง่ายแล้วมีตัวไหนมีกี่ตัวตอนนี้
ครับ แล้วก็มีเหล้าตะปู
ตะปู
ใช่แล้วก็มี
ลูกยอด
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 ซื้อแปะชามา
อืมพูดง่ายตอนนี้มีมีแม่เราไอพ่อพันธุ์ที่เป็นพ่อพันธุ์หลักๆก็จะมีไอไอปีโก้ประดูแสนเชิงนะ
ครับ
แล้วก็อีกสองตัวก็ของแปชาตัวหนึ่ง
ครับแล้วก็ซื้อมาตัวหนึ่ง
มาตัวหนึ่ง
ครับซื้อตั้งแต่
ทั้งหมดมีสาม
ซื้อตั้งแต่ลูกแอร์มาทำเป็นข้าวงัว
อืมสามตัวเนาะตอนนี้เนาะ
ใช่แล้วก็มีตัวกำลังจะขึ้นได้
ครับผม
เออ สี่ใช่ไหมตอนนี้
ครับ
สี่
สี่ตัวเนาะ อืมขึ้นตัวนี้ขึ้นได้กี่ตัว
ขึ้นได้สามตัว
สามตัว
สามตัวเนาะอันนี้สามตัวอีกตัวหนึ่งยังเล็กอยู่
ใช่
อืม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  พวกนั้นก็เพิ่งซื้อเข้าเนาะพอพันนั้นเนาะเขามีบอกซื้อเข้าตัวหนึ่งตั้งแต่เล็กตัวหนึ่งเนาะ
ครับ ครับ
อืมอืม ผมก็พ่อพันธุ์นี่ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้มีมีเหล่าอะไรบ้างนะ เหล่าเมื่อกี้ที่บอกเหล่าหน้าป้อม
มีเหล้าน้ำป้อม เหล้าตะปู
เหล่าตะปู อืม
แล้วก็เหล้าราชบุรีตัวหนึ่ง
เหล่าราชบุรีตัวหนึ่ง
ครับ
อืมอืม
แล้วก็เหล้าดอนคอยตัวหนึ่ง
อืมอืมอืม
ลูกลิงลม
ลูกลิงลมใช่ไหมเราดอนคอยเราของคอกเสียการเนาะ
ครับ
ครับผม
เราคอกเสียการ ตอนนี้ท้องเยอะไหมตอนนี้เจ็ดเจ็ด
ก็มันมันก็ออกไปเยอะเหมือนกันนะก็มันมันก็ท้องอยู่เป็นงอสาวกันไล่
ท้องประมาณสามสิบตัวนะ
ประมาณสามสิบ
ไล่ตัว
สามสี่สิบ
ตัว
ใช่
โอ้เยอะกันเนาะ ตัวผู้ลูกแก่ตัวผู้มีเยอะตอนนี้
เหลืออยู่
สี่ตัวห้าตัว
สามสี่ตัวเองครับ
โอ้มีคนมาเอาเยอะกันเนาะหรือว่าหรือว่าออกตัวเมีย
มันก็ออกปนๆกันไปตัวผู้ใช่ตัวผู้มั่งตัวเมียมั่ง
มันปนใช่ไหม อืมก็หมายว่าก็มีคนมาเอาเรื่อยๆเหมือนกันนะ
ครับ
ใช่ครับ
โอ้เนาะ ท่านผู้ชมเราเราเราของเบิร์ดเนี่ย นะครับก็เป็นเราดีๆนะครับท่านผู้ชมที่ที่คลิปที่แล้วเห็นผู้ชมเข้าไปชมเยอะพอสมควรนะครับยอดวิวเยอะพอสมควร ยอดกดไลค์นะเราเราของของเสี่ยเบิร์ดอะนะครับ วงการโบราณก็ก็รู้เนาะ
ครับ
รู้รู้กันหมดนะนะ ถือเป็นเราอีกเราหนึ่งข้อหนึ่งที่ ที่คนโบราณ นะครับ มาชมแล้วก็มาซื้อหาให้เราไอ้ลูกเกิดดีๆจากคอกนี้นะครับ อ้าวเดี๋ยวพาชมเลย
ครับ
นะครับเอา เอาแม่เราที่คราวที่แล้วที่เจ็ดสิบแม่ที่เรายังไม่ได้พูดถึงที่อยากจะบอกพอจะบอกผู้ชมได้อะ
ครับ
กี่ตัวแล้วก็ หลังจากนั้นก็ดูไอ้ยี่สิบยี่สิบแม่ดูได้หมดไหม
ได้
ได้หมดเนาะ
ครับ
ตัวไหนถ้ามันอยู่ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรดูแต่ตัวที่ว่าเด่นก็ได้
ครับ
นะครับครับ